ชมครับวันนี้โอ้โห คุณนิชาจะตัดกล้วยเอง Are you sure?
I will try.
นี่เป็นครั้งแรกของนิชาครับจะตัด
เกษตรกรมือใหม่
จะเกษตรกรมือใหม่จากอียิปต์แน่นๆนะลูกแน่นๆจับแน่นๆโอ้โหโอ้ถือว่าเก่งใช้ได้ครับท่านผู้ชม เกษตรกรมือใหม่ว้าว นี่เรามีของฝากกับพี่น้องชาวชลบุรีนะครับ ท่านผู้ชมโอ้อุดมสมบูรณ์จริงๆ Nicha Farm ครับ นั่นคือความอุดมสมบูรณ์ของของการวางแผนออกแบบนะครับ Khok Nong Na ธนาคารน้ำจนกลายมาเป็น
ว่าต้องตัดกล้วยต้นกล้วยทิ้งใช่ไหมคะ
ใช่ตัดต้นกล้วยด้วยลูกแต่เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปก่อนเอเพราะว่าเขาหยุดอยู่เขาก็จะสามารถ
เดี๋ยวหนูจะ
ให้ความชุ่มชื้นได้
I will chop now.
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เห็น
ยกไม่เป็นอ่ะ
น้ำที่ใสอย่างนี้คือมันถึงหินอุ้มน้ำครับ ถึงหิน aquifer หิน aquifer หรือหินอุ้มน้ำนะครับ หรือ ground water bank วันนี้ขอบคุณคุณนิชาที่ตัดสินใจมาเป็นเกษตรกรมือใหม่ จากกรุงไคโร พอใจไหม
พอใจค่ะ
พอใจ
I will do it again uh the twelve เอ่อ
มาก
twelveไร่อีกสิบอีกสองสิบสองไร่เดี๋ยวรออีกเก็บตังค์ก่อนอีกสักปีสองปีค่ะ
ๆอืม ว้าว จะทำต่ออีกสิบสองไร่พอใจมาก
พอใจค่ะ จะทำเป็น
พี่สาว
จะทำเป็น healing center
พี่เขย โอ้อนาคตจะมี Healing Center สิบสองไร่ที่นี่เหรอลูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนึ่ง
ที่นี่ที่ไหน
ที่โนนสุวรรณอำเภอโนนสุวรรณค่ะ บ้านบ้านหมู่บ้านไผ่งาม
บ้านไผ่งาม
ค่ะ
อำเภอ
โนนสุวรรณ
โนนสุวรรณ
ค่ะ
จังหวัด
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ขอเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ขอบคุณคุณนิชา ที่
Two years time
ให้โอกาส
หลวงพ่อระวังนะคะ
พวกเราทุกคนได้มาเยี่ยมชม Nicha Farm ครับ หลังจากที่ปิดกล้องไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ขออภัยได้ถ่ายภาพได้ถ่ายวิดีโออีกครั้งหนึ่ง คุณนิชาตัดกล้วยไปให้กับพี่น้องชาวชลบุรีของเรานะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เต็มอิ่มกับ Nicha Farm เห็นความเจริญเห็นความอุดมสมบูรณ์ เพียงแค่หนึ่งปีเต็มๆท่านผู้ชมครับขออนุโมทนาบุญนะครับกับการกลับมาบ้านเกิดเมืองนอนของเธอ พร้อมทั้งได้คุณแม่นะคุณพี่สาวหลานๆแล้วก็พี่เขยมาอยู่ด้วย Uh, I like to say thanks very much for Nicha Farm. Uh, we very happy to bring you here to Nicha Farm, the small project as we call Khok Nong Na Ground Water Bank uh, in Buriram province. The Nisha, she used to work in uh, Cairo, Egypt. Still working there, sorry, she's still working there, and also she planned to come back to Thailand when the time's coming.
The, her time is was right. She told us that she she always dreamed to come back to to her uh, land. The land of her was born is Buriram province. That's why her plan to uh, have the uh, organic farming. That's her name, Nisha. That's why here is Nicha Farm, the little house on the prairie. That's have a lot of uh, thing to eat, a lot of food, a lot of banana, a lot of vegetable, what we can eat. I like to say thanks for Nicha Farm and Nisha herself to welcome us to the little house on the prairie or uh, Nicha Farm, we call Ground Water Banks of the Agriculture Center. I have to go. Thanks very much for your watching this episode. Thank you for your time. Uh, we like to welcome to all of you if you're interested to see what is the Nicha Farms look like. We like to say goodbye from now. See you later. And Nicha Farm in Buriram province.